อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 8 กันยายน 2568 ไม่ต้องจงใจ ความกลมเกลียวย่อมปรากฏ มิฝืนดึงดัน ความอ่อนโยนย่อมเผยออกเอง จากเนื้อหา รักษาพลังให้อ่อนละมุน ดุจทารกน้อยได้ไหม การรักษาพลังหมายถึงการตั้งจิตมั่นเพื่อรักษาพลังชีวิตที่เกิดจากการประสานของหยินและหยาง ประโยคนี้หมายความว่า ทารกหายใจยาวลึก ร่างกายอ่อนนุ่ม เพราะจิตใจไร้พันธนาการ แต่ผู้ใหญ่หายใจตื้น ร่างกายแข็งกระด้าง เพราะจิตฟุ้งซ่าน หากมนุษย์สามารถตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะ จิตจะไม่อุดตัน จึงทำให้พลังชีวิตไหลเวียนทั่วกาย เลือดลมสมบูรณ์ และความอ่อนละมุนจะเผยออกเองอย่างเป็นธรรมชาติ นี่แหละคือความหมายของคำว่า รักษาพลังให้อ่อนละมุน ดุจทารกน้อยได้ไหม ประเด็นสำคัญของการรักษาพลังให้อ่อนละมุน ดุจทารกน้อยได้ไหม อยู่ที่การบำรุงพลังชี่ ชีวิตกำเนิดขึ้นจากการรวมพลังฟ้าดิน พลังชี่นี้เกิดจากการผสมผสานพลังหยินหยางแห่งฟ้าดิน พลังที่ให้กำเนิดชีวิตนี้ เป็นพลังชี่แต่ดั้งเดิมที่เปี่ยมด้วยความเข้มข้นบริสุทธิ์ของธาตุอากาศ ต่อมาได้ขยายกลายเป็นลมหายใจของมนุษย์ บุคลิกภาพ สนามแม่เหล็ก และจิตวิญญาณ ดังนั้นพลังชี่มิใช่เพียงแนวคิดที่ล่องลอย แต่คือพลังงานที่มีอยู่จริง คำว่าอ่อนละมุนในประโยครักษาพลังให้อ่อนละมุน คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่พลังชี่ไหลเวียนอย่างลื่นไหลโดยธรรมชาติ เต้าเต๋อจิงบทที่ 55 กล่าวว่า กระดูกเอ็นที่อ่อนแต่มือกลับยึดได้แน่น ความอ่อนนุ่มของทารกมิได้แปลว่าไม่มีเรี่ยวมีแรง แต่คือความแข็งแกร่ง เพราะไร้ยึดติด ไร้พันธนาการ แต่ความคิดของผู้ใหญ่มักฟุ้งซ่าน จึงสิ้นเปลืองพลัง ทำให้จิตวิญญาณยุ่งเหยิงกระจัดกระจาย เมื่อยึดมั่นเกินไป พลังย่อมคั่งค้างอุดตัน จึงทำให้ร่างกายแข็งกระด้าง สุภาษิตว่ากันว่า คนเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังชี่ แต่พลังชี่นั้นอยู่ที่การรักษาความเป็นกลาง ไม่ใช่การไขว่คว้า เช่นเดียวกับเต้าที่เน้นการปล่อยวาง ไม่ยึดติด อากาศรอบกายเรานั้นมีอยู่มากมาย ไม่ต้องจงใจหายใจ เรากลับรู้สึกผ่อนคลายเสียยิ่งกว่า คุณสมบัติเต้านั้นนิรันดร์ หากเราไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็ย่อมเข้าใกล้เต้าได้โดยง่าย การรักษาพลังให้อ่อนละมุน มิใช่วิทยายุทธที่เลิศเลออันใดเลย แต่คือการพาจิตกลับคืนสู่ความเรียบง่าย เมื่อจิตเรียบง่าย พลังชี่จะไหลลื่น เมื่อพลังชี่ไหลลื่น ร่างกายก็จะอ่อนนุ่ม ความสัมพันธ์จะกลมเกลียวสมานฉันท์ สุดท้ายชีวิตก็จะราบรื่น ดังนั้น หัวใจสำคัญของการรักษาพลังให้อ่อนละมุน อยู่ที่การบำรุงพลังชี่ และหัวใจสำคัญของการบำรุงพลังชี่ อยู่ที่ดุจทารกน้อยได้ไหม หากสามารถกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์เช่นทารกได้ แม้ผ่านโลกแห่งความผันผวน ก็จะเหมือนลมพัดผ่าน ใบไม้อาจสะพัด แต่รากไม่เคยสั่นคลอน ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เอง ไม่ต้องจงใจ ความกลมเกลียวย่อมปรากฏ มิฝืนดึงดัน ความอ่อนโยนย่อมเผยออกเอง อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้ไม่ใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว 22 กรกฎาคม 2568